ครับสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเกษมทรัพย์พัฒนารามนะครับบ้านเล่ากล้วยตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ในการกวนข้าวทิพย์นะครับในช่วง เทศกาลออกพรรษานะครับอยู่กับทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬนะครับตอนนี้บรรยากาศนะครับอยู่ที่วัดเกษมทรัพย์นะครับเพราะว่าว่หันกะเพิ่งประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพิ่งเสร็จนะครับตอนนี้ก็มีคณะกรรมการไทบ้านนะครับเริ่ม ที่จะมากวนข้าวทิพย์แล้วนะครับ เพราะว่าทางเพจวัดก็ไล่สดอยู่นะครับ ทีมงานครับ สวัสดีครับ ขอถ่ายคลิปนี้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งอุปกรณ์กวนข้าวทิพย์ครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับเดี๋ยวอีกน้อยผู้คนก็ล่างเข้ามานะครับ นี่คือเครื่องปรุง เพิ่นก็เฮ็ดพิธีไปแล้วนะครับวัดเกษมทรัพย์พัฒนาราม นำโดยท่านพระครูธรรมธรประกาศสิทธิ์ชุตินทโรนะครับหรือพระอาจารย์คิงนะครับ เจ้าอาวาสนักพัฒนาของเขานะครับตอนนี้ก็นี่คือเครื่องปรุงข้าวทิพย์นะครับ ข้าวทิพย์หรือข้าวมัทุปายาตนะครับมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ เครื่องปรุงนะครับ กับเทศกาลเลาะจะออกพรรษานะครับ เดี๋ยวอีกจะน้อยไทบ้านกำลังไหลเข้ามานะครับเดี๋ยวจะว่าให้เบื้องบรรยากาศเบื้องเพิ่นกวนนะครับ ตอนนี้กระทั่งเฟซมาเกษมทรัพย์ก็กำลังไล่สดคือกันนะครับ นี่เพิ่นก็เตรียมอุปกรณ์ นะครับเครื่องปรุงข้าวทิพย์ นะครับ บรรยากาศก็กำลังเริ่มนะครับเดี๋ยวจะน้อยไทบ้านก็ออกมานะครับ นี่ก็จะเป็น ครับเพิ่นก็กำลังร่วมมือร่วมใจ นะครับ สาธุบุญนำกันครับ เพราะว่าในแต่ละวัดในเขตร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็หลายๆจังหวัดนะครับก็จะมีการกวนข้าวทิพย์นะครับเนื่องในเทศกาลออกพรรษา แล้วก็จะมีการตักบาตรเทโวโรหณะนะครับหลังจากนั้นนะครับซึ่งวัดเกษมทรัพย์ก็มีกำหนดการอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มครับเดี๋ยวจะน้อยกับไทบ้านก็ออกมานะครับพุ่นละแล้วก็จะ 3-4 ทุ่มหมดละนะครับ บรรยากาศมาไทยพี่น้องได้เบิ่งนะครับ
ยอดยอดนะพี่
ครับผม ครับเพราะว่าเฟซวัดก็ไลฟ์สดแล้วนะครับอันนี้ผมว่าถ่ายลง YouTube ต่อ นะครับผม ครับผม ถ้าถึงวัดเกษมทรัพย์ก็จะมีบุญใหญ่นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับบุญกฐินนะครับเดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังนะครับ นะครับ นี่อีกหม้อหนึ่งครับ เป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับ ความรักความสามัคคีของชุมชนนะครับ ว่าจะเป็นบ้านเหล่ากล้วย บ้านหนองผักแว่น คุ้มห้าแยกโคกโพธิ์นะครับ ร่วมกันนะครับ โดยการนำของท่านพระอาจารย์คิงนะครับ เพิ่นมาตุ้มมาโฮมนะครับ ไทบ้านฮักแก่นกัน นะครับ บรรยากาศนะครับ กำลังลงมือเลยทีเดียว เมื่อวานเพิ่นก็ได้มีการรวบรวมอุปกรณ์นะครับ พี่น้องก็มาบริจาค นะครับ ตามกำลังศรัทธาเพื่อซื้ออุปกรณ์ซื้อเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็มีหยังแน่ มี นม เนย น้ำตาล ถั่วดินนะครับ น้ำอ้อย นะครับ เนย นี่เผือก นี่นะครับ เครื่องปรุงข้าวทิพย์หรือข้าวมธุปายาสนะครับ ในการทำพิธีกวนข้าวทิพย์นะครับ ก็จะมี นะครับ ตอนเข้าพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ ก็จะ ตามโบราณประเพณีนะครับ เพิ่นก็จะให้หญิงพรหมจรรย์นะครับ ในการกวนก่อน นะครับ แล้วก็ไทบ้านก็จั่งกวนตามหลังมานะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นโบราณเพิ่น ได้พาเฮ็ดมานะครับ กับข้าวทิพย์หรือข้าวมธุปายาสนะครับ กำลังลงมือเลยนะครับ เพิ่นว่าออกพรรษาลาพระเจ้า อีกจักหน่อยก็ช่วงเทศกาลหน้าบุญกฐินนะครับ แต่ละวัดนะครับ เพิ่นว่า 30,000 วัดทั่วเมืองไทย พี่น้องก็อยู่ใกล้วัดใดก็ไปทำบุญวัดนั้นนะครับ มีโอกาสทอดกฐินได้แค่ 1 เดือนในแต่ละปีนะครับ นะครับ ทางพุ้นก็ม่วนกว่าทางพุ้นนะครับ เป็นการสร้างสีสัน บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สาวแหล่มาแล้วครับ เพิ่นว่า พู้นเครื่องเสียง ครับ ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ครับ เดี๋ยวม่วนใส่บุญกฐินวัดเฮา 14 15 พฤศจิกานะครับ เดี๋ยวก็จะบอกบุญพี่น้องนะครับ บุญกฐินวัดเกษมทรัพย์ 14 15 เดือนพฤศจิกานะครับผม วันที่ 15 เป็นมื้อทอด แล้วก็มื้อยกพระประธานขึ้นอุโบสถนะครับ
ขอบคุณสาวแหล่เด้อ ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปกติด้วยเด้อ
นะครับ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งภาพสดๆ นะครับ ไปเบิ่งได้ที่เฟซบุ๊กวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์สดนะครับ
สาวแหล่บ้านนา ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงาน
เพิ่นว่าบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่
สงสารนารีได้เห็นเลยจ้า จากบ้านนามาหาน้อง ความมาที่สดใส ยังแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ นึกที่มาอยากชวนคนบ่มี ให้จะหาจะน้องมาแต่ง ร้องเพลงให้น้อง จะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งแต่รอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ มึงเลี้ยงกูเห็นบ่ มึงเห็นกูบ่เพี้ยน เพี้ยน เห็นกูบ่
นะครับ บรรยากาศของการกวนข้าวทิพย์ของวัดเกษมทรัพย์นะครับ อีกบ่กี่มื้อนะครับ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีงานใหญ่นะครับ ออกพรรษากวนข้าวทิพย์นะครับ โดยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ พร้อมด้วยรำวงหรรษาอยู่กลางบึงนะครับ วันที่ 16 นะครับ อันนี้แค่ออเดิร์ฟก่อนนะครับ ออเดิร์ฟพี่น้องมาม่วนนำกันครับ กวนข้าวทิพย์พี่น้อง